สวัสดีครับผม พี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Omnitrix นั่นเองครับผม เริ่มจากตัวแรกครับ ผมทำด้วยเองตัวเองนะครับ ข้างหลังก็เป็นขวดน้ำนะ อยากดูยี่ห้อก็ ให้ดู Nestle นะ ผมใช้ตีนตุ๊กแกในการติดนะทาสีด้วยตนเอง หมุนไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ถ้าใส่แล้วก็จะ <laughs> ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวเอียดดีมาก อ่ะ เราไปดูอีก Omnitrix หนึ่งกันเลย Omnitrix อีกอันหนึ่งครับผมเป็น Alien Force นั่นเองครับผม อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าอันแรกนะ อันนี้ ดึงได้ ดึงได้ ก็จะเป็นรูๆ อันนี้ครับจะเป็นอันที่ใส่แล้วเจ็บนะครับ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างนี้นะ ผมทำมาแล้วหลายรุ่นนะครับ ใช้ขวดน้ำดีสุดนะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ ประมาณนี้เลย เราไปดูภาคสุดท้ายกันดีกว่า นี่อ่ะจิอีหน่อยนี่ครับผม นี่ Alien Ultimate Alien นะ ก็เป็นอันที่มันติด ทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้กาวลาเทคเหมือนอันเก่าๆนะครับ ผมจะให้เป็นอ่า กาวห้าดาวนะฮะ ช้างห้าดาว เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับ Ultimatrix ซึ่งสามารถอ่าหมุนได้ด้วยนะ อ่า ครับผมอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ครับผมบ๊ายบาย.